Turn left onto the ramp.
I don't know, dear, just how far we'll go, but I hope here is where I lay low.
สบาย มากเวอร์ เนี่ย
Trade those late nights
มีตากล้องประจำตัวนะคะ
for early sunrise.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้โบจะไปเที่ยวกาญจนบุรีค่ะ แล้ววันนี้คือโบไม่ได้ไปคนเดียวนะ เรามีคนขับรถด้วยแหละค่ะทุกคน พร้อมยัง พร้อมยัง พร้อมยังหมายถึงเธอพร้อมหรือยัง
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยสิคะ
สวัสดีครับพีครับ ไปครับ Navigator Navigator
เดี๋ยว ผิดช่องวะ เคยนะ
เฮ้ย คือใส่หน้ากากด้วย
อย่างเท่
V for Vendetta
แดดเมืองกาญนะคะ ก็จะประมาณนี้ เรากำลังจะเดินไปเอาอะไรนะก๋วยเตี๋ยวปักหม้อ เราไปเอาข้าวเกรี๊ยวปักหม้อที่สั่งไว้นะคะ เป็นร้านดังของกาญ ใช่ไหมชื่อร้านว่าอะไรนะ
ไม่รู้ว่าเธอเรียกเขาป้าป้า
ที่แนะนำมาบอกว่าข้าวเกรี๊ยวปักหม้อร้านนี้อร่อยมาก อยู่ตรงท่าเรือนะคะ ที่กาญจนบุรี ที่สั่งไว้อะค่ะ ใช่ค่ะ เฮียได้กินแล้ว อันนี้คือกินสองคนนะเนี่ย
ดารามาเต็มเลย
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้คือโบกำลังจะไปคาเฟ่แรก ก็จะชื่อว่าการมาชีนะคะ ก็จะเป็นออกแนวแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น ก็เห็นว่าคนนี้นะคะ คือเขาชอบอะไรแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น เราก็จะพาไปหน่อยนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดตอนนี้ก็คือไม่ได้ไป ไม่สามารถไปญี่ปุ่นได้ จะร้องไห้ เราจะถึงไหมคะวันนี้ ขวามือ นี่ไง
เฮ้ย
เย
เย้้ ถนนนี่ญี่ปุ่นมาก <laughs> ลุกลางมาเลย
ไทย
街の中行き交う人の波見渡せば祭りのようなにぎわい少しだけ
ให้เธอชิมก่อน ยังไงครับ ยังไง
รู้สึกเหมือนแป้งมันเหมือนกินโดนัท
มันคือนมฮอกไกโด
แป้งเหมือนโดนัท
เออว่ะ ก็ได้อยู่ เนี่ย
味わって一口で心の中。
จะได้กินไอติมแล้ว อ้าว คนขายวิ่งไปแล้ว อดกินแล้วแน่เลย happy happy เราก็ซื้อตัวคราฟโซดากลับบ้าน อันนี้จะเป็นรสเลยนะเธอ
ช็อกโกแลตเชอร์รี่
ช็อกโกแลตเชอรี่กับ
วิปครีม
อ๋อ น่ากินเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่า
のおとぎ話の世界に踏み入って
หน่อยอะเนาะ
この先何がある教えて。まあいいよ。見上げた。
สภาพเหมือนโจรเลยอะปิดแว่นตาใส่แมส ตอนนี้เราอยู่กันที่ Mulberry Melo แล้วค่ะทุกคน อันนี้โบก็สั่งเป็นอะไรนะ ชื่ออะไรนะพี่
มัลเบอรี่โซดา
Mulberry Soda นะคะ สดชื่นมาก แต่เหมือนบ๊วยเนาะพี่ว่าปะ เอ๊ะ เอ๊ะ แต่ที่มากกว่านั้นคือวิวสวยมากเลยอ่ะ ใช่ไหม ชอบอ่ะ นอนได้เลยคือแบบ สบายมากเวอร์ดูสิคะว่าวิดีโอที่คุณพีถ่ายจะสวยไหมนะ
If I had a chance, I'd take it faster than a heartbeat. If I caught a glance, I'd run to you like nobody was watching. But it's so hard to get to you.
น่าเครียดจัง ร้านชื่อว่า
ทำเนียบทำเนียบ
ฮันเนีย
ทำเนียบ
เราสั่งอะไรมาบ้าง
ไก่ผัดมะม่วงสมุนไพรกี่ปลาคัง
คือปลาคังอร่อยมาก
อืม
ใช่ไหม
Very good.
ตอนนี้ก็ถึงห้องแล้วนะคะ ขับมาด้วยความแบบมืดมาก มืดแบบ
แบทแมนตอนปรากฏตัว ไงก็
<laughs> ถ้าไม่มีไฟนี่คือจบเลยนะ มันไม่ใช่ไฟปะมันเหมือนเป็นสะท้อนแสงอะไฟหน้ารถสะท้อนแสงมันก็จะเหมือนเป็นไฟตามถนนหนทางตามพื้นอะ
พื้นอะ
รอดมาด้วยจุดนั้นแหละค่ะ <laughs> คือห้องพักก็ดีนะ มาเช็คอินช้าหน่อยประมาณ สองทุ่มสี่สิบ ไม่น่าหน่อย <laughs> เขาจะหลับจะนอนกันหมดแล้วอะ กะเวลาผิดไปนิดนึง สวัสดีค่ะ ตื่นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเรากำลังกินข้าวเช้าอยู่ เบรคฟาสต์คือน่ากินมากๆเลยอะ ดูคนทางนี้ก่อน หน้าคือไม่ไหวแล้ว เขาทาเยมทับรู้ป่ะ อันนี้คือสิ่งที่เรานะคะ ซื้อมาเมื่อวานนี้นะคะ
นานๆทีไง
ดูวิธีเปิดขวดนะคะ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว สีเหมือนเบียร์เลยเนาะ กินเหมือนอะไรนะ
มันเหมือนขนมส้มตอนเด็ก
มันมีความแบบก็เหมือนแฟนต้าอะพี่ เหมือนแฟนต้า
Settling in, settling down.
ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย โอเคเลยนะ ถือว่าแบบสะอาดมากๆอะทุกคน มาถ่ายให้ดูแบบตอนจะกลับแล้วจ้า พี่บอกว่าชอบเครื่องเป่าผมอันนี้มาก คือมีความง่ายในการใช้แต่ก็ไม่ได้ใช้นะคะ เพราะไม่ได้สระผม ที่นี่เขามีแบบเสื้อชูชีพให้ด้วย แล้วคือเราไม่กล้าลงน้ำเป็นสองคนที่กลัวน้ำมาก เตียงก็แบบเป็นมุ้งนะคะ คือนอนสบายมาก หมอนนอนสบายมาก แล้วที่สำคัญคือวิวค่ะ นี่คือวิวเว้ย พร้อมกับอ่างอันนี้ที่เราแช่มันไปแล้ว บรรยากาศคือดีมาก เขาก็จะมีเป็นพนักงานถือกระเป๋าด้วยนะคะ ขาไปขากลับคือไม่ต้องถือเลย โห แล้วรออีกต่างหากนะคะน้ำมาเลยสิคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Lake View Cafe ค่ะ คือที่มาแวะที่นี่หลังจากออกจากที่พักเพราะว่ามันใกล้มาก แล้วก็คือวิวข้างนอกสวย มันก็จะมีแบบหลายโซนที่เขาให้ถ่ายรูป แต่คือตอนแรกเรากะจะกินข้าวที่นี่ แต่ที่คิดว่าแบบไปกินริมแม่น้ำแควดีกว่า จะได้สัมผัสบรรยากาศแบบเป็นเหมือนแลนด์มาร์คที่กาญจนบุรีเนาะ มีตา กล้องประจำตัวนะคะ
I'm sick of daydreaming. I just want the feeling of you in my bed. Of you in my bed. I'm down at this waist time, right below your waistline. Want you by my head.
หรือว่าไก่ห่อใบเตยให้เลือก
ไก่ห่อใบเตยค่ะ
ไก่ห่อใบเตยที่หนึ่งครับ ครับสามอย่างครับข้าวสองจาน
น่ารักที่สุด กินกันเลยดีกว่า น่ากินมาก
My friends on the internet talk to me more than my real ones.